แห่งนี้นะคะ ขณะนี้ก็ได้เวลาสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมเพรียงกันนะคะ
ค่ะนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธสะภควโต บุพภาคณมการังกะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หน้า 24 ค่ะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกะโรมเส ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโทอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกะโรมเส สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ หันธรรมยังสังขานุสตินยังกะโรมเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ ต่อไปหน้าที่ 46 นะคะ หันธรรมยังธรรมสังเวคปัจจเวกขณาปะทัง พนามเส สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกาย จิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรา มีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเรา เป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเรา เป็นของเที่ยง วตา ควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ด้วย มริสุง มริสเร ด้วยและกำลังจะตายด้วย ตะเทวาหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย ต่อไป แผ่เมตตาให้กับตัวเองนะคะ หน้า194นะคะ193นะคะ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กะตังบุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้เถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ กราบพระรัตนตรัย3 ครั้งค่ะ กราบ ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับ โยคีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมรายการทางบ้านนะคะ ในโครงการเผชิญความตายด้วยใจสงบนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมนะคะ กายโยคะนะคะ เพื่อจะฝึกสตินะคะ ก็จะขอ ตัดรายการ สักประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อจัดสถานที่นะคะ แล้วโยคีก็ สามารถที่จะพักได้ 5 นาทีนะคะ ก็ขอตัดพักรายการไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ภายใน 5 นาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สงบสติอารมณ์ อย่าปล่อยให้ใจ ต้องจม แล้วลองดูว่าที่เคยที่พลาดกับอคติในใจ ต้องยอมรับความจริง ข้อดีในทุกสิ่ง แล้วมองทุกอย่างไม่หลงไม่ประมาททุกสิ่ง ย่อม เปลี่ยนไปความรักให้กันในวันนี้ความรู้สึกดีๆและกำลัง